เอ พลาโน่ เทค กันเลยนะครับ เอาละทุกท่านครับ ขอเรียนเชิญครับ คุณมอส กตัณฑ์ ธรรมวิจิตรเดชครับ ซี อี โอ and Co-founder ครับเรียนเชิญครับ ไม่อยากยืนบังลูกคุณมอส ลำดับต่อไปนะฮะ เชิญคุณอิ๊บ-กัลญวีร์ ชุมพล ณ อยุธยา ซี เอ็ม โอ and Co-founder ครับ แหมเปิดตัวแต่ละคนมันๆทั้งนั้นเลยนะฮะ และสุดท้ายนะฮะ ขอเรียนเชิญคุณธีร์ บุณย์เกรียงไกร ซี ที โอ and Co-founder ครับ เชิญครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามท่านอีกครั้งได้ไหมฮะ เชิญทั้งสามท่านนั่งก่อนนะฮะ อืมคุณจะนั่งอยู่แล้วเชียว สวัสดีครับ สวัสดีผู้บริหารทั้งสามท่านนะครับ สวัสดีฮะ แหม เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เหลือเกิน นี่ขนาดเปิดตัวผู้บริหารนะฮะ ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ ก่อนอื่นเลย ขออนุญาตสอบถามผู้บริหารของเรานะครับ อาจจะต้องใช้ใต้เฟซชิลด์นิดนึงนะฮะ อยากรู้ที่มาที่ไปเรื่องราวของงานในครั้งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงฮะ และทำไมต้องเป็น Metaverse นะฮะ คุณคุณอีฟครับ
ค่ะก็สำหรับที่มาที่ไปในในการที่จะจัด Metaverse Concert ในครั้งนี้นะคะ จริงๆแล้วค่ะบริษัทเราเองอะค่ะเราเราทำอีเวนต์มาก่อน แล้วก็พอช่วงโควิดเนี่ยคุณมอสเองเนี่ยที่เป็น ซี อี โอ ของเราเขามีวิสัยทัศน์มากๆ ที่มองเห็นโลกในอนาคตนะคะว่าเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดังนั้นแล้วเนี่ยคุณมอสเองเนี่ยได้คิดค้นนะคะการทำ Virtual Concert มาตั้งแต่ สอง ปีที่แล้ว ก่อนที่มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กจะประกาศคำว่า Metaverse ด้วยซ้ำนะคะ
ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นยังไม่มีคำว่า Metaverse แต่ว่าทางเราอ่ะคิดค้นสิ่งนี้ขึ้นมาว่า เฮ้ย เราอยากทำคอนเสิร์ตที่มันเข้ามาสู่ในโลก Virtual คุณมอสแล้วก็คุณทีเนี่ยเป็นผู้กำกับมาก่อน แล้วก็มีvision ในเรื่องของภาพยนตร์ เราเคยดูหนังเรื่อง Ready Player One และนั่นคือ inspiration ของเราที่ทำให้เราคิดค้นที่จะสร้าง Metaverse Concert ขึ้นมาค่ะ
จึงเกิดงานในครั้งนี้ขึ้นมานะฮะ
ใช่
งานครั้งนี้จะจัดขึ้นในวันไหนอะไรยังไงเวลาเท่าไหร่ฮะคุณอีฟ
ค่ะสำหรับงาน HYPE TYPE Metaverse Concert ในครั้งนี้นะคะสำหรับ stage แรกค่ะ stage แรกเนี่ยเราจะเปิดให้ทุกคนนะคะได้เข้าชม Metaverse Concert ของเรานะคะวันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้ค่ะ แล้วก็ First Stage นะคะก็คือน้องแบมแบมนั่นเองนะคะ
อ่านะฮะ เอางี้ดีกว่าต้องถาม เพราะว่าศิลปินที่มาแต่ละคนดีเจที่มาร่วมงานในครั้งนี้ไม่ธรรมดาทั้งนั้นเลยระดับโลกหมดเลยนะฮะ มีวิธีการเลือกศิลปินดีเจที่มาร่วมงานยังไงบ้างคะคุณอีฟ
โอ้วิธีการเลือกศิลปินและดีเจใช่ไหมคะ
ครับ
คือตอนแรกเลยเนี่ยพอเราเราได้คอนเซ็ปต์มาว่าเฮ้ยเราจะทำ Metaverse Concert แล้วเราคิดว่าการที่ใส่แว่น วี อาร์ เข้าไปหรือการที่หลุดเข้าไปในอีกโลกมิติหนึ่งแล้วเนี่ยดนตรีเนี่ยจะต้องมันจะต้องกระหึ่มแสงสีเสียงเนี่ยจะต้องจัดเต็มเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในคอนเสิร์ตจริงๆ และให้ยิ่งเหนือจินตนาการเข้าไปอีกดังนั้นเนี่ย line up แรกเนี่ยที่เรามองเนี่ยก็คือศิลปินในโซนของ อี ดี เอ็ม นะคะ ซึ่งวันนี้เราเองได้เลือกศิลปินที่เป็นเรียกว่า top ห้าของโลกอย่าง Dimitri Vegas and Like Mike นะคะ มาร่วมงานกับเรา แล้วก็ได้เลือก ดีเจอีกมากมายที่มาจากทาง Tomorrowland ซึ่งเป็น ดีเจตัวท็อประดับโลก และในฝั่งบ้านเราค่ะ เราจะนึกถึงใครไม่ได้เลยถ้าพูดถึง ดีเจต้องพี่เอ BOTCASH เลยค่ะ
โอ้ย
นี่คือ number one ของบ้าน
ต้องเขาต้องเขา
ต้องเขาจริงๆนะคะ เราเลยคิดว่า Metaverse Concert ในครั้งนี้มันเป็นของคนไทย และเราอยากให้คนไทยของเราไปถึงระดับโลกได้ เราจึงเลือกศิลปินไทยของเรามา พี่เอ BOTCASH และคุณ YOUNGOHM ค่ะ
นี่นะฮะชอบพลังของผู้บริหารจริงๆเป็นพลังของคนรุ่นใหม่แล้วรู้เลยว่ามันจะต้องมันขนาดไหนแค่เห็นผู้บริหารก็รู้สึกมันแล้ว
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ ในส่วนของ Special Guest นะคะทำไมใช่ไหม บอกเลยว่า เนี่ย เป็นติ่งเกาหลีมาตั้งแต่เรียนมัธยม
นี่
อ่า แล้วก็เก็บเงินค่ะ วันละสิบบาทเพื่อไปดูคอนเสิร์ตซูเปอร์จูเนียร์ค่ะ ในตอนเด็กนะคะ เป็นติ่งเหมือนกันค่ะทุกคน บอกเลย
เข้าใจหัวอก
เข้าใจหัวอก
ของทุกคนตรงนี้
มากๆเคยยืนแบบนี้นะคะ เคยยืนต่อรั้วอย่างนี้นั่งอย่างนี้เหมือนกันเข้าใจหัวอกสุดๆเข้าใจมาก แล้วก็ทำไมถึงเป็นน้องแบม เพราะว่าในออฟฟิศของเราและตัวเรานั้นเป็นอากาเซ่เหมือนกันค่ะ
ยอมแล้ว
แล
คุณอิมยอมแล้ว
้ว ใช่
ยอมผู้บริหาร นี่เริ่มกลัวแล้วนะ เอาละครับมามาครับมาที่คุณมอสบ้างนะฮะขอสอบถามนิดนึงครับว่านี่เมื่อกี้คุณอีฟบอกแล้วว่าคุณเป็นคนแบบว่าเริ่มต้นคิดค้นเรื่องราวนี้ให้เกิดขึ้นตอนนี้อยากรู้ว่ามันไปถึงไหนขั้นตอนไปถึงไหนแล้วแล้วจริงงานจริงๆมันเป็นยังไงฮะเห็นบอกว่าเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เพิ่งกลับมาจากเนเธอร์แลนด์นะครับ แล้วก็ไป work workshop เกี่ยวกับเรื่องของการสร้าง Metaverse นะฮะ แล้วก็ไปดูเรื่องของ movement กับศิลปินนะฮะ ที่เป็น ดี เจ เอ่ออย่าง Dimitri Vegas Like Mike แล้วก็ Wolfpack แล้วก็ Angemi นะครับ ก็ค่อนข้างประทับใจมากกับวิธีการทำงาน เพราะว่าเราไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย คือเราไปในฐานะ director เลย แล้วก็ทีมงานของเราเป็นต่างชาติทั้งหมดนะฮะก็ทำให้เรามั่นใจว่าณปัจจุบันนี้นะฮะ คือคนไทยเราอะครับ ก็สามารถมีมี potential ในการที่จะแข่งขันกับระดับโลกได้ และการที่เราจะสร้าง Metaverse Concert ระดับโลก สิ่งนี้มันยังไม่เคยเกิดขึ้นแบบ full ขนาดนี้มาก่อนนะฮะ ผมก็เลยคิดว่าอ่ะ Tomorrowland เนี่ยเขาเขาสร้างเป็น virtual online concert ไปแล้ว แต่ถ้าเราจะแข่งกับเขาเนี่ย คือจริงๆต้องบอกว่า inspiration มาจากคุณอิฟก่อน เขาชอบเขาอยากจัด
ฮะ
อี ดี เอ็ม คอนเสิร์ตมาแล้วตั้งแต่แรกนะฮะ แล้วก็อยากจะจัดจัด virtual online แต่ผมก็เฮ้ยมันต้องดันไป Metaverse เลย
อืม
มันถึงจะสุดนะฮะ แล้วมันก็เป็นที่มาที่ไปนะฮะ แล้วก็จริงๆก็ ก็ประทับใจนะฮะ คือคือยังไงไหนๆจะจัดเอ่อ international แล้วนะ global แล้ว ก็ต้องมีศิลปินของเรานะครับบ้านเราอยู่ด้วยนะครับ
ฮะ
อย่างเอ้ botcash แล้วก็ YOUNGOHM นะฮะ อย่าง YOUNGOHM เนี่ยก็แบบ เสียงของเขานะเอ๊ะออกไปอย่างเงี้ยนะฮะ มันเข้ากับ beat นะฮะ แล้วมันดีนะ
นี่นี่นี่
มันเร้าใจนะ
ฮะ
อย่างเอเราก็เห็นอยู่แล้วนะ เพลงที่เขาเพลงธีมงานนี่ก็คือเอ้ botcash
อ่า
แต่งนะฮะครับผม
นะฮะโอ้โหบอกเลยว่าการรวมกันเกิดให้เกิดงานในครั้งนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะความเป็นโลกเสมือนจริงความเป็น Metaverse เนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่าต้องมีฉากเห็นตอนแรกบอกว่ามีฉากต่างๆรอไว้อยู่มากมายเลยเล่าตรงนี้หน่อยได้ไหมครับคุณมอส
ครับจริงๆก็คือเราจะคอนเซ็ปต์ของเราก็จะเป็นแบบ ไซไฟนะฮะแล้วก็เป็นเหมือนแบบเป็นโลก cyberpunk ที่เป็นนีออนนะฮะคือเราเป็นเหมือนมนุษย์แสงกันนะครับที่เรากำลังจะมาในเปล่งแสงกันในงานนี้นะครับจากที่เราเคยเศร้าโศกเสียใจกันมา มีวิกฤตการณ์ต่างๆบนโลกนี้นะฮะตอนนี้เราจะมารวมพลังคือความความมีความสนุกกลับไปให้ทุกคนมีดนตรีในหัวใจอีกครั้งกลับมาให้หัวใจเต้นนะฮะมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืมก็เรียกได้ว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะกลับมารื่นเริงอีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่าด้วยวิกฤตการณ์ต่างๆก็โอ้โห นะฮะไม่ว่าจะเป็นโรคต่างๆเศรษฐกิจต่างๆเพราะฉะนั้นตอนนี้เรากลับมาดีกว่ากลับมาสนุกสนานร่วมกันถูกต้องไหมฮะ
ต้องครับ
นะครับแล้วอย่างนั้นอยากถามว่าตอนนี้หลายคนอยากรู้ว่าจะดูได้ช่องทางไหนบ้างฮะให้คุณธีเป็นคนอธิบายเรื่องนี้ได้ไหมฮะ
ก็สามารถดูได้ทั้งทางแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกทางเลยครับทางเว็บไซต์ของเราไม่ว่าจะเป็นทางมือถือ หรือว่าทางคอมพิวเตอร์ หรือว่าจะเป็นทางแว่น วี อาร์ ได้ประสบการณ์แบบเต็มๆไปเลยนะครับในแว่น วี อาร์ นี้ได้ได้ทุกได้ทุกทางเลยครับ
ครับครับแล้วมีสิทธิพิเศษหรือไม่ก็ในส่วนของบัตรราคาบัตรต่างๆยังไงบ้างครับคุณธี
ก็ราคาบัตรวันนี้ Early Bird ถึงวันที่ เก้า มิถุนายน ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ ราคาเต็มเริ่มต้นที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ส่วนวันนี้มีสิทธิพิเศษมาก ๆ เลยครับ คือถ้าซื้อบัตรภายในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ หรือว่าจะเป็นทางหน้างานวันนี้นะครับจะจะได้สิทธิ์หนึ่งสิทธิ์นะครับ ผู้โชคดีที่ศิลปินจะเซ็นชื่อของคุณลงในโปสเตอร์ มีใบเดียวของศิลปินแต่ละคนพ่วงกับเซ็นลายเซ็นของเขาแจกภายในงานจะประกาศผลภายในวันนี้นะคะ
ฮะ ครับครับครับนะฮะก็นี่คือสิทธิพิเศษที่มอบให้นะฮะสำหรับคนที่มาเอ่อเขาเรียกว่าซื้อบัตรในวันนี้นะฮะลงทะเบียนในวันนี้นะครับ